โอ้ยคือฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้พี่น้องเอ้ยไปซักเสื้อให้นายไปนุ่งเสื้อสูทจั่งใดสวัสดีค่ะพี่บัวจักไปนุ่งเสื้อสูทจั่งใดเจ้านายแม่นุ่งเสื้อเปี้ยนให้มา นายแฮงให้จักไปเฮ็ดอิหยังแนวนั้นโอ้ยนายแฮงนายหลายเสื้อเปี้ยนอากลากขอบคุณหลายๆเด้อพี่บัวเป็นกำลังแรงใจให้นุ่งเสื้อเปี้ยนบักคักเลยเจ้านายก็ได้ Hello my friend มาอุย howdy thank you so much welcome to my house Duangduean thank you happy to see you here thank you มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮ้อนคักๆกรุงเทพมหานครอยู่พุ่นฮ้อนอยู่นี่ฮ้อนฮ้อนพระราม6กรุงเทพมหานครร้อนมากเลยกรุงเทพอยู่พระราม6ฮ้อนฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ยพระราม6พระราม6ฮ้อนคักฮ้อนหลาย Hello มาอุยป้าบัว say hello มาอุยเด้อมาอุยป้าบัว say hello มาอุยบ่เก่งเว้าภาษาอังกฤษบ่เก่งคือพี่บัวดอกพี่บัวเว้าภาษาอังกฤษเก่งน้องก็ได้งูๆปลาๆนะดีนะว่าได้ไปเรียนมาโอ้ร้อนคือกันแต่ว่าก็ไคอยู่ร้อนก็มีลมแหน่นิดหน่อยอยู่ร้อนก็มีลมอยู่ไคอยู่ร้อนคักร้อนแหน่ร้อนเอาแท้เอาว่าเว้า <laughs> น้องก็เว้าไปหั้นล่ะเว้าบ่ได้ก็ตำป่าตำเมียงไป <laughs> เว้าภาษาอังกฤษบ่ได้ก็ตำป่าตำเมียงไปเว้าไปซั้นล่ะ <laughs> อั่นมาอุยเพิ่นมาอยู่อั่นประเทศไทยเราเดะเมียเพิ่นนั่นเป็นคนอีสานคือเราล่ะเมียเพิ่นอยู่เมียเพิ่นก็เป็นคนอีสานนะเราเว้าอีสานเพิ่นก็ฟังออกอยู่ดอกเมียเพิ่นเพิ่นก็สิเว้าสู่กันฟังติแต่อั่นไปหม้องอื่นคนมาเที่ยวหลายหลายเขามาเที่ยวอั่นกรุงเทพมหานครขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามา